วันนี้เรามาที่ สถานีหัวหินนะครับผมนะเขามีงานจัดไฟเทศกาล ไม่รู้ว่าชื่องานอะไรเหมือนกันนะครับเป็นสถานีหัวหินเก่านั่นเองนะครับ นี่แบบนี้เลยไฟแบบสวยๆงามๆแบบนี้เลยครับผมทางเข้าเราเห็นไฟอยู่ลางๆแล้วครับผม อลังการมากมาย ว่าแล้ว ก็ข้ามถนนไปดูกันสักหน่อยหนึ่ง ต้องขออภัยที่ กล้องสั่นแบบนี้ด้วยนะครับรีบวิ่งข้ามถนนกันมา ตอนนี้เราก็ถึงทางเข้าหน้างานกันแล้วนะครับผมแล้วผมก็ชี้บอกเพื่อนว่าเฮ้ยเข้าทางนี้สินี่ทางนี้น่าเข้ามากกว่าอีกดูโอ้โหอยากเข้าพางานตรงกลางเขาเลยนะครับผม แล้วแสงสีสวยมากว่าแล้วก็ขอเป็นคนเปิดเดินเข้าก่อนเลยคนแรกครับผมโอ้โหว่าแล้วแสงก็แยงตามากสุดๆแต่ยอมรับว่าแสงสีสวยมากครับผม อลังการมากผมบอกได้เลย แต่ในระหว่างนั้นเพื่อนผมที่กำลังตามมา มัวแต่เล่นโทรศัพท์อยู่ ห่างกันแค่ประมาณห้าเมตรหาเพื่อนไม่เจอไม่เชื่อคอยดู หลายคนก็มาถ่ายรูปกันนะครับผมเนี่ยเพื่อนผมเสื้อสีขาวหาไม่เจอหาเพื่อนไม่เจอ <laughs> ห่างกันแค่ห้าเมตร นี่ครับเราก็อยู่ภายในงานกันแล้วนะ บรรยากาศในงานเขาจัดไฟแบบว่ายิ่งใหญ่อลังการมากที่เห็นเห็นอยู่นี่ต้นไม้นี่ไม่ธรรมดาและนี่คือรถไฟนะครับผมที่เขาจัดงานแบบ สายไฟอยู่ในรางรถไฟแบบนี้เลยว่าแล้วก็ได้รูปกันไปคนละ สามสี่ รูปก็ว่ากันไปแบบเท่ๆหล่อๆมุมสวยๆนะครับผม บรรยากาศภายในผมไม่ได้ถ่ายเป็นวิดีโอให้นะครับทุกคนเพราะว่าผมได้ไลฟ์สดในวันนั้นไปนั่นเองนะครับคนที่ติดตามอยู่หรือว่าเข้ามาดูก็จะดูแบบ ไลฟ์สดกันในวันนั้นเลยนะครับ งานวันแรกมีวันที่สิบเจ็ดก็คือวันที่ผมถ่ายวิดีโออันนี้นั่นเองนะครับผม ถ้าใครอยู่ใกล้ๆหรือว่าอยู่ระยะไกลสะดวกมาที่อยากจะได้รูปถ่ายสวยๆมุมสวยๆ ก็สามารถมาเที่ยวได้นะครับผมที่สถานีหัวหิน งานมีถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะครับผม สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม